ถนนพระรามสอง ถนนที่ก่อสร้างยาวนานที่สุดในโลก โลกไม่ใช่โรคโลก อ้าว คือ ตั้งแต่ผมยังเด็กเลยอ่ะพระรามสองเรื่องนี้เคยพูดมาเป็นปีแล้วใช่ไหมน้องไบร์ท พี่พูดอ่ะ ไอ้คำว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยก็เคยหยิบเอามาพูดกัน เพราะ มันไม่รู้จักเสร็จจริงๆแต่มันเสร็จไอ้ที่มันมีอยู่แล้วขยาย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 
อืมค่ะ
น้องไบร์ทจนกระทั่งมันติดมุมแล้ว ต่อไปนี้ก็เป็นการยกระดับ คาดว่าอนาคตถ้ายังไม่คิดถึงการทำเส้นอื่น ใต้ดินอีก
<chuckles> อุโมงค์
อุโมงค์
ค่ะ
คือ มันเป็นเส้นหลักสู่ภาคใต้ต้องยอมรับจริงๆมีเพชรเกษมอีกเส้นหนึ่ง
อืม
น้องไบร์ทแต่เส้นนี้มันกลายเป็นเส้นทางหลักอย่างพี่นี่สะดวก สมัยก่อนอยู่จากทางนี้ จะไปตรงพระรามสองคิดแทบตายไปยังไง พอตั้งแต่มีทางด่วนนะ
ค่ะ
ลงดาวคะนองพูดเลย
อ
ใช่ไหืม
ม
ธนบุรีปากท่อ เอาเมื่อสักครู่ต้องให้เครดิตสักนิดหนึ่งหน่อยเถอะ อันนี้เป็นรายการซึ่งปัจจุบัน คนที่ปรากฏในคลิปทีวีเบลอๆเนี่ยตอนนั้นออกอากาศช่องสามนะ
ใช่ ช่อง สาม ค่ะรายการ
ปัจจุบันคงจะเป็นบรรดาคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องการโปรดิวเซอร์ช่องดัง
ใช
เป็น่ผู้กำกับหนังก็มีเอามีโอกาสต้องมาคุยกันวันนั้นเนี่ยคุณคิดและดูคุณประชดนะ
อยากให้ทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกคลิปหนึ่ง มันจะยังเหมือน เดิมอยู่เลย
ไม่ไม่
ทำแบบนี้อีกเนี่ย <chuckles>
คือประชดอยากให้อยู่นานๆเอ่อ คุณเคยคิดไหมว่าคุณประชดเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงเมื่อผ่านไปอีกกี่ปี ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดปัจจุบันหกเจ็ด ยี่สิบปี นี่มาทำอีกสักทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวปีแปดเจ็ดมาดูกัน
ค่ะ
น้องไบร์ทว่าเสร็จไหม แปดเจ็ด สองห้าแปดเจ็ด เนี่ยชอบจริงๆเลย ดูล้านลาเห็นไหม
สุขชาวบ้านวันนี้
อันไหนดูซิ
ถนนพระรามสองหรือถนนธนบุรีปากท่อ
ดูเถอะเดี๋ยวจะได้คุยกันต่อแล้ว
พวกเราใช้ถนน สุขชาวบ้านวันนี้ ถนนพระรามสองหรือถนนธนบุรีปากท่อ
เออก็ได้รู้ว่าโลตัสมีแล้วนะ
พวกเราใช้ถนนธนบุรีปากท่อเป็นประจำ
ค่ะ
ถนนเส้นนี้ทำให้พวกเรามีความสุขมาก
เพราะถนนเส้นนี้สร้างมาสิบกว่าปีแล้ว ถึงตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ
ไม่เหมือนถนนเส้นอื่น ๆ ที่สร้างแป๊บเดียวก็เสร็จ แสดงถึงความพิถีพิถัน
นี่รูปถ่ายสมัยคุณปู่ยังหนุ่มๆ ตอนถนนสร้างใหม่ๆ ตอนเนี้ยคุณปู่ตายไปแล้ว แต่ถนนน่ะก็ยังเหมือนเดิมทำให้พวกเรารู้สึกดีจริง ๆ เหมือนได้กลับไปอยู่สมัยคุณปู่ยังหนุ่มๆ
เห็นเขาสร้างกันแบบนี้แล้วรู้สึกมีความสุข เหมือนได้อยู่ประเทศอียิปต์มีการก่อสร้างพีระมิดทุกวัน
วอนผู้เกี่ยวข้องช่วยสร้างถนนนี้ไปนานๆ ไม่ต้องรีบ ถนนจะได้แข็งแรงแข็งแรง และจะทำให้พวกเรามีความสุขมาก สมภพชอบประดับ รายงานจากธนบุรีปากท่อ ถนนหน้าบ้าน โอ้ถนนแสนงาม ช่างก่อสร้างสดใส มองไม่เห็นอะไร อยู่ในหมอกควัน
นี่ ซาวนี้หลายท่านจะคุ้นเคย
สุขชาวบ้านวันนี้
นี่ต้องนึกย้อนกลับไปสมัยไอทีวี
ถนนพระรามสอง
ค่ะ
ยุคแรกๆที่ผมเคยไปจัดรายการวิเคราะห์ข่าวจากไอทีวีมันมีรายการคู่แข่งอยู่รายการหนึ่งในช่อง
เหรอคะ
ชอบมากทุกชาวบ้าน
อา
ให้ชาวบ้านสมัยนั้นเป็นนักข่าวพลเมืองไม่ได้ยุคโซเชียลเหมือนสมัยนี้ ให้ชาวบ้านสะท้อนปัญหาเลย อ่าเนี่ยถนนนี่ไม่เสร็จเลย เนี่ยถึงตอนนี้ทำมาทุกชาวบ้านมายืนเรียงแถวกันอ่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันทุกอย่างนี้มันทุกอย่างนี้มันทุกอย่างนี้ เอาต้นกล้วยมาปลูกแล้วเนี่ย เอามาดำข้าวบนถนนไอ้ตรงนี้ไม่เสร็จสักทีรายการโด่งดังยุคนั้นไอทีวี
ค่ะ ทุกข์ชาวบ้าน
มันไม่เป็นโซเชียลเหมือนตอนนี้ ยุคนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นกระบอกเสียงเลย เอาชาวบ้านมา นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
รายการนี้คือการการล้อเลียน
ค่ะ
สุขชาวบ้าน ความจริงนะมันทุกข์ แต่มองให้มันเป็นความสุข เหมือนย้อนยุคกลับไปสมัยคุณปู่ยังอยู่เลย ภาพสมัยคุณปู่ ถนนมันก็สร้างอยู่พระรามสองธนบุรีปากท่อสมัยนั้นเขาเรียก
ค่ะ
อาคุณปู่ตายไปตั้งนานแล้วนะ แต่ปรากฏว่ามันยังสร้างอยู่เลย ให้ความรู้สึกเหมือนสมัยคุณปู่ยังอยู่ และคุณเอกราชได้บอกด้วยความเคารพหวังว่าจะเป็นสคริปต์อาคุณปู่ได้กลับมาเกิดใหม่แล้วก็ยังสร้างอยู่เลย อาเฟซบุ๊กของคุณหฤทธิ์ ดวงใสถ้าอ่านผิดขออภัยนะ ได้นำมาภาพการก่อสร้างจากเพจต่างๆมาโพสต์ว่าก่อสร้างตั้งแต่ปีสองห้าสามห้า
มุมเดียวกันแต่ว่าต่างช่วงเวลาค่ะนี่คุณผู้ชมดู
ท่านผู้ชมขยายขึ้นมาสิ
ภาพนี้จะสะท้อนให้เห็นว่ายังสร้างไม่เสร็จ ต่อเนื่อง <laughs> มาตั้งแต่ปี สามห้า ค่ะ
อ่า
นั่นน่ะ สามห้า เห็นไหมคะ
อืมนี่นี่นี่
นี่มันคือทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำเรื่อยๆ
อืม
เพจ Facebook คุณหฤทธิ์เนี่ยบอกเกิดใหม่สองรอบยังไม่เสร็จ บางท่านเข้าไปเขียนแสดงความคิดเห็นน่ะนะคะ
นี่
เห็นไหม
อ่ะท่านผู้ชมว่า
เห็นไหม
เห็นไหมคือ
มันมุมเดิมแบบเดิมแล้วมันก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิม
อ่า อ่าตั้งแต่เนี่ยคือถ้ามันมีภาพ
มันมีอะไรคืบหน้ามั้งคะ
ชาวบ้านสักนิดหนึ่ง การแต่งกายของประชาชนคนไทยได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว
แต่ แต่พระรามสองยังเหมือนเดิม
รถราเนี่ยรุ่นรถต่างๆมันได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่สภาพยังเป็นอย่างนี้ ท่านผู้ชม แอทแทก เฟซบุ๊กคุณวัชรพงษ์พงษ์ประหลัด
บอกสุดยอดสิ่งมหัศจรรย์ประติมากรรมการก่อสร้างของมนุษย์อียิปต์โบราณมีพีระมิดกีซาใช้เวลาในการก่อสร้าง ยี่สิบหก ปี
พีระมิดกีซานะ
ยี่สิบหก ปีในการก่อสร้าง
อ่าท่าน
ถนนพระรามสองสายธนบุรีปากท่อ แปดสิบสี่ กิโลเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งสาม ห้าสิบสี่ ปีแล้วยังไม่มีกำหนดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
มากกว่าเท่าตัวของพีระมิดกีซาแล้ว ยี่สิบหกคูณสองยังห้าสิบสองเอง นี่ห้าสิบสี่ปีเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี
สองห้าหนึ่งห้า
หนึ่งสาม
อ้าว
น้องไบร์ทยังไม่เกิดเลย
อ๋อในนี้มัน
หนึ่งสามและหนึ่งห้า
อ๋อสงสัยคุณวัชรพงศ์น่าจะมีการแก้ไขข้อมูล
เอาเอาเน่เน่เน่ท่านผู้ชมเกิดหรือยัง
ค่ะ ยังไม่เกิดโอ้ยโอ้ยนี่ก่อนใบเกิดประมาณมีสิบปีนะคะ
เขายังสร้างอยู่เลย
นี่ใบเกิดมาจนเนี่ย
ฮะ
สี่สิบแล้วยังยังสร้างอยู่
ฮะ เออ เนี่ย เราสามารถจะไปย้อนวัยเด็กได้เลยนะ เราไม่สามารถจะไปหาที่อื่นเพราะโลกมันเปลี่ยนไปมากมาย
ค่ะ
แต่เราสามารถจะย้อนนึกถึงตอนเด็กๆเป็นยังไงวะ ไปเดินพระรามสองให้อารมณ์เหมือนตอนพี่ประมาณแปดขวบ มันเหมือนเดิมเลยเว้ย
เนี่ย ภาพเปรียบเทียบมันเหมือนเดิมจริงนะคะ
ฮะ เออ เราสามารถจะไปย้อนรำลึกอดีตได้นะ
อืม
ท่านผู้ชม เราสามารถจะไปเดินแล้วก็ ตาย ตอนเราแปดขวบเราเดินอยู่ตรงนี้
มันก็เป็นแบบนี้
มันยังสร้างเป็นดินอย่างนี้อยู่เลยสีแดงๆเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ <coughs> เออ คือฟังดูผมก็เข้าใจอ่ะ มุมที่น่าสนใจก็คือ เออมันสร้างแล้วสร้างอีก ขยายแล้วขยายอีก
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีการวางแผนว่า ไอ้ถนนตั้งแต่ทีแรกเนี่ยควรจะทำยังไงมันจะไปทำเร็วเกินไปมันก็จะเกินงบประมาณใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เอออันนี้เขาถึงบอกไงเวลาเป็นสิ่งมีค่าน้องไบรท์
มันก็เลย
แล้วถึงเวลา เราไม่สามารถจะมีถนนนำรถติด เราจะรอให้รถติดแล้วค่อยทำ ผมไม่ได้ว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลนี้เพิ่งเข้ามาหกเดือน แล้วเป็นโอกาสของท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ท่านกำลังจะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ถ้าทำให้พระรามสองมันเสร็จ
<laughs> ค่ะ
เราผ่านมาตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ
สอง
นายกกี่คน
ค่ะ
รัฐมนตรีคมนาคมกี่คน ถ้าในยุคสมัยของรัฐมนตรีที่ชื่อสุริยะนะ
แล้วท่านทำให้เสร็จอะ
จัดฉลองใหญ่เลย ถ้าเสร็จ อ่ะปัญหาตอนนี้พี่ก็เริ่มไม่แน่ใจว่ามันจะเสร็จไหม เพราะมันยังอาจจะก่อสร้างขยับขยายไปเรื่อยๆย้อนกลับไปฟังคุณแบงค์สักนิดหนึ่งไหม
คุณแบงค์สุพนัท
แกก็ไม่ได้ว่าอะไรรัฐบาลนี้นะ
คุณสุพนัทมินชัยนันท์สสกทมของพรรคก้าวไกลค่ะโพสต์ Twitter หรือว่า X ระบุข้อความนะคะว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมยื่นญัตติตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแนวทางยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างความปลอดภัย
อืม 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 ฮะ
แล้วก็การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นระบบเพื่อจะแก้ปัญหาการก่อสร้างในประเทศนี้แล้วก็บอกปกติเนี่ยมันจะดูกันห้าด้านก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
บอกปัญหาพระรามสองเนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็คืออยู่ในห้าด้านนี้ล่ะค่ะนั่นก็คือ time เวลาใช่ไหมคะ health and safety นะก็คือต้องดูเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อืม อืม
หกสาเหตุทำไมพระรามสองถึงล่าช้าและเกิดอุบัติเหตุบ่อยในมุมคุณแบงค์
ข้อที่หนึ่ง
เส้นทางลงใต้มันจำกัดค่ะ
เอาภาพประกอบมาสิ
มีเพียงถนนพระรามสองก็คือทางหลวงหมายเลขสามสิบห้า
และถนนเพชรเกษมคือทางหลวงหมายเลขสี่
เท่านั้นมีแค่สองเส้นนี้
อดีต
มีการพูดถึงโครงการเส้นทางลัดก็คือสมุทรสาครแหลมผักเบี้ยชะอำซึ่งจะทำให้ลงใต้ได้ไวขึ้นแต่ว่าโครงการนั้นก็ถูกพับไป
ท่านผู้ชม เคยมีเส้นหนึ่งนะ ตัดทะเลเลย
ค่ะ
แล้วก็ถูกคัดค้านน้องไบร์ท
อืม
ตัดทะเลเลยท่านผู้ชม เป็นเส้นใหม่เลยอ่ะข้อต่อไปสิ
สาเหตุที่สองที่พระรามสองล่าช้าและเกิดอุบัติเหตุบ่อยก็คือไม่มีการวางแผนระบบคมนาคมล่วงหน้าค่ะ
ทำให้มีการขยายถนนซ้ำแล้วซ้ำอีก
เดิมสองเลนอ่ะขยายเป็นสี่ขยายเป็นหกขยายเป็นแปดขยายเป็นสิบเลนขยายต่อไปเป็นสิบสองเลน
อืม อืม
แถมยังก่อสร้างมีทั้งทางหลวงทางยกระดับแล้วก็ทางพิเศษ
อืม
เรียกได้ว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อไม่สิ้นสุดเพราะว่าไม่ได้ลงทุนทำทีเดียว
อ่ะก็มุมหนึ่งทำทีเดียวมันก็ไม่คุ้ม แต่ ข้อต่อไปสิ
การลงทุนด้านรถไฟที่ล่าช้าทำให้ระบบรางคุณภาพต่ำไร้ประสิทธิภาพคนก็เลยเปลี่ยนมูดค่ะจากแต่ก่อนจะนั่งรถไฟกันเยอะใช่ไหมคะลงใต้
อ๋อ สมัยก่อนคนใต้ใช่ไหม
อ่านั่งรถไฟแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นขับรถไปกันหมด
และข้ออันนี้จะโยงใยกับปัจจุบันสักนิดหนึ่งวิธีการก่อสร้างคือก็เข้าใจกรมทางหลวงนี่ผมไม่ได้เข้าข้างนะ คือ ทุกวันนี้เนี่ยกรมทางหลวงเนี่ยนอนไม่หลับ ไม่รู้อะไรจะหล่นบนพระรามสอง
อืม
แล้วถึงเวลาก็ต้องลงโทษ ด้วยการหยุดการก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดวัน
ค่ะ
ก็ช้าไปอีกเจ็ดวันไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกัน การก่อสร้างก็ทำได้จำกัดเพื่อความปลอดภัย Safety First ก็เลยทำได้เฉพาะเวลากลางคืนน่ะ
ใช่
แล้วก็การปิดพื้นที่ ก็เลยปิดแบบปิดเพื่อความปลอดภัยอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไอ้จะจะเขาเรียกอะไรเหมือนจะเว้นเลนอะไรต่างๆ ตรงนั้นมันมีซอยมีอะไรเยอะก็ลำบากอีกใช่ค่ะ
เข้าออกเยอะ
ก็ปิดแบบนั้นไม่ได้
แต่คุณแบงค์แกว่ายังไง
วิธีการก่อสร้างของกรมทางหลวงที่บีบการปิดถนนและการใช้พื้นที่เป็นอย่างมากทำให้โครงการทำได้ช้า
อืม
เน้นทำงานกลางคืน ทีนี้เวลากลางคืนมันน้อยไงคะ แล้วก็ต้องเร่งรีบด้วย ค่าใช้จ่ายกลางคืนก็แพงกว่ากลางวันอีก ทำได้ยุ่งยากกว่า โอกาสพลาดมันก็เลยสูงกว่า
อืม
จริงๆแล้วอ่ะคุณแบงค์บอกมันไม่เหมาะกับโครงการขนาดใหญ่ มันทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง แล้วพอเกิดอุบัติเหตุโครงการก็ล่าช้ากว่าเดิม
อืม
คือวงเล็บเอาไว้ด้วย สสแบงค์บอกเข้าใจว่าถ้าปิดก็โดนว่า แต่พอเปิดถนนและบีบพื้นที่ก่อสร้าง ปัญหามันก็เลยเกิดตามมาเยอะ
อืม อ่ะ การออกแบบที่มีปัญหาเกิดการแก้แบบหลายครั้งอันนี้ต้องรอรายละเอียดว่าจริงไหมประการใดสุดท้ายเรื่องการเวนคืน
โครงการรัฐส่วนใหญ่จะของงบเวนคืนพร้อมกับงดก่อสร้าง ทำให้สร้างไปเวนคืนไป หลายโครงการเริ่มแล้ว แต่ว่ามารอเวนคืนมันก็เลยล่าช้ากว่าแผนงาน
อ่าคือปัญหาตอนนี้ที่มันไม่เสร็จจนทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทางด่วน
ค่ะ
คือจะไปเวนคืนสร้างทางด่วนมันก็คงไม่คุ้ม
ค่ะ
ก็เอาสายทางที่มีอยู่ตรงกลางเกาะกลางเนี่ยมาสร้าง นี่ ท่านผู้ชม และอย่างที่บอกไป ก็ต้องคิดถึงการสร้างเส้นทางอื่น ใช่ไหม อ่ะพอเห็นภาพมีเสียงคุณสุริยะไหม ท่านรัฐมนตรีสุริยะ แล้วนี่เริ่มไปจับผิดกันแล้วนะ ว่านายกบอกจะเสร็จก่อนสงกรานต์ผมเนี่ยเป็นตัวแทนให้ย้ำตั้งแต่เมื่อวานมันเป็นไปไม่ได้
ท่านบอกขอให้สะดวกขึ้น
สะดวกขึ้นก่อนสงกรานต์
ให้เดินทางได้สะดวกขึ้นก่อนสงกรานต์
เออ นี่เดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นว่าอ้าวสงกรานต์แล้วยังไม่เสร็จ คือดูสภาพมันจะเสร็จยังไงนอกจากจะทิ้งเอาไว้เป็น อ่าเหมือนดอนเมืองอ่ะ
อืมครบเร็ว
คือไม่ทำมันแล้ว
ค่ะทิ้งไว้
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ผมได้มีการสั่งการพิธีกรมทางหลวงตามที่ท่านสื่อมวลชนอาจจะพอรู้ว่าตอนนี้เราจะทำสมุดพกสำหรับตัดคะแนนผู้รับเหมา ถ้าตัดถึงจำนวนหนึ่งแล้วเราก็จะแบล็คลิสต์ไม่ให้ทาง ผู้รับเหมานั้นไปประมูลงานต่อไปซึ่งผมเชื่อถ้าเราทำอย่างนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้รับเหมา จะต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นที่มีการก่อสร้างตลอดเวลาจนมีการพูดกันว่าขอโทษนะครับที่บอกว่าเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรนะครับสืบเนื่องมาจากที่ผ่านมานะครับ การขยายถนนจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับเมื่อ มีรถติดก็จะขยายอย่างพระรามสองก็จะขยายตามไหลทางพอติดเพิ่มก็ไปสร้างบนถนนลอยฟ้าไม่ได้คิดดักหน้าก่อนนะครับว่าปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างไร แล้วอธิบดีกรมทางหลวงว่าจากบ้านแพ้วไปถึงวังมะนาวนะครับ รถไม่ติดแล้วผมก็บอกงั้นจะต้องรอให้มันติดก่อนหรือไงตอนนี้ผมก็ได้ให้ ทางกรมทางหลวงไปศึกษา ผมเชื่อว่าถ้าเราทำได้ตามนี้นะครับในอนาคตหลังจากสิ่งที่ผมให้นโยบายทำเสร็จไปถึงหัวหินเนี่ยใช้เวลาไม่น่าจะเกินสองชั่วโมง
ที่ท่านนายกบอกว่าก่อนสงกรานต์มันจะเรียบร้อยครับ
ครับช่วงนั้นคือเราก็คงทำตามแบบเดิมคือว่าพื้นพื้นที่จราจรที่ก่อสร้างต้องในช่วงนั้นต้องมีการคืนพื้นที่ให้เรียบร้อยถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ช่วงนั้นก็คงจะบรรเทา ปัญหาไปได้
อ่ะก็หมายถึงสงกรานต์ คือพูดง่ายๆคือหยุดการก่อสร้างอ่ะ
ค่ะ
คืนพื้นที่ แล้วก็หีบห่อให้ดีนะ ไอ้ระหว่างหยุดเนี่ยไม่ใช่หล่นโครมคามลงมาอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันเป็นทางด่วนเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมน้องใบ อ่ะ อันนี้เป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาได้อย่างไร และถ้าพูดคำที่เขามักจะพูดกัน พูดกันมานานแล้วถนนเจ็ดชั่วโคตร เออเขาจะว่าแค่ อันนี้แค่โคตรที่หนึ่งนะ
<laughs> มีอีกหกใช่ไหมคะ
อ่ะยังมีอีกอย่างน้อยห้าถึงหกเจนนะ ฮะ อาทางหลวงว่ายังไงนะน้องไบรท์
<laughs>
อธิบดีกรมทางหลวงสราวุธอ่ะ
คุณสราวุธทรงวิไลท่านอธิบดี
ทรงศิวิไล
ทรงศิวิไลขออภัยค่ะ
อืม
ท่านอธิบายนะคะว่า ปัจจุบันเนี่ยทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า สายดาวคะนองวังมะนาวก็คือถนนพระรามสองเนี่ยมันมีโครงการที่อยู่ในระหว่างดำเนินการทั้งหมดเนี่ยสามโครงการค่ะ
เออ
ก็คือโครงการก่อสร้างทางยกระดับทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า สายธนบุรีปากท่อ
อืม
ตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยอันนี้รับผิดชอบโดยกรมทางหลวง
อันนี้เป็นตั้งแต่ทางแยกต่างระดับ
ค่ะ
ยาวไปใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือธนบุรีปากท่อหมายเลขสามสิบห้าแล้วยังไงต่อ
อีกโครงการหนึ่งคือโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง เส้นทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วช่วงเอกชัยบ้านแพ้วอันนี้รับผิดชอบโดยกรมทางหลวงเช่นกัน
ทางหลวงพิเศษเนี่ยก็แปลว่าเก็บตังค์อ่ะ
ค่ะ
มอเตอร์เวย์
อ่า
และสาม
โครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกโครงการนี้รับผิดชอบโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
เอาเป็นว่าจะพยายามดำเนินการทั้งความปลอดภัยและความรวดเร็วถูกไหม
ใช่
โดยที่ยืนว่าทั้งสามโครงการถ้ามีแค่นี้นะ
จะเสร็จภายในปีหกแปดทั้งสามโครงการค่ะ
ภายในปีหกแปด
ทั้งสามโครงการ
ปีหน้าใช่ไหม
ปีหน้า
เอาแล้วถ้าคุณสุริยะให้สร้างต่อตะกี้ไม่ได้ยินเหรอ
สร้างดักรถติดไว้ก่อนเลย
เออรถจะไม่ติดจากบ้านแพ้ไปวังมะนาวอ่ะ
เออสร้างไว้เลยเออ
มันจะเป็นโครงการที่สี่นะ ฮะ เอาเป็นว่า คือเพื่อความปลอดภัยลบล้างขับศพประมาทหยุดมันเอาไว้ก่อน หรือยังไง อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องพระรามสองพอสมควรนะ สนับสนุนรายการโดยแอทแทก
ผลิตภัณฑ์ซักผ้า แอทแทก ใหม่ค่ะสารพัดคราบหนักจัดการง่าย
อ่ะ นี่ว่ากันต่อสิ แพร่กษาก็เป็นชาติแล้ว นี่อย่าไปเชื่อว่าจะเสร็จ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเสร็จขึ้นมาจริงๆนะ
จัดงานฉลอง
ฮะ ดีไหม
ใช่ไหมคะ
เออ
เออ
แล้วเชิญเลย เออใครที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อครั้งเริ่มก่อสร้างพระรามสองอาจจะมีได้นะ
สองห้าหนึ่งห้า ถ้าปีนี้
ใช่ไหม
สองห้าหกเจ็ด จะมีอายุเท่าไหร่คะ
เออ ท่านมาเป็นสักขีพยาน แล้วในชีวิตท่านได้เห็นมันเสร็จ
อายุห้าสิบสอง อืม
อืม
อย่างน้อยพี่หนุ่ยเอกราชคนหนึ่งอยู่มาสิบปีละ
สิบกว่าปีแล้ว
<laughs> ยังไม่เสร็จ
เอ้า ว่ากันต่อน้องไบร์ท